สวัสดีครับ เรามาลองเข้าใช้งานแพลตฟอร์ม YourNextU กันครับ เริ่มง่ายๆเลยที่นี่ Google ค้นหาคำว่า YourNextU ก็จะเจอเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท yournextu ดอท คอม ไปที่มุมขวาด้านบน คลิกคำว่าเข้าสู่ระบบ จะเจอกับหน้าที่ให้เลือกแพ็กเกจของเราครับ แบบที่ หนึ่ง Full Access จะสามารถใช้บริการได้ทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเวิร์กช็อปในห้องเรียน หรือ Virtual Classroom ซึ่งเป็นการเข้าเรียนผ่าน Zoom และเรียนคอร์ส online เป็นต้น แบบที่ สอง สามารถเรียนคอร์ส online กับ Virtual Classroom ได้ และแบบที่ สาม เรียนได้เฉพาะคอร์ส online แต่จะมี Unpacking Content Section ซึ่งคือการเข้าซูมไปพบกับผู้สอน จะทำให้เราเข้าใจคอร์ส online ที่ได้เรียนมามากขึ้น เราจะไปดูการใช้งานของสมาชิกแบบ Full Access กัน คลิกเข้าสู่ระบบไปเลยครับ กรอก Username และ Password และนี่ก็คือแพลตฟอร์มของ YourNextU ครับ ซึ่ง YourNextU ก็จะมีคอร์สใหม่และหลักสูตรแนะนำมาอัปเดตที่หน้าแรกเรื่อยๆ แต่นี่แค่บางส่วนเท่านั้น ไปดูคอร์สทั้งหมดกันดีกว่าครับ ไปที่เมนูด้านบน คลิกที่รายการการเรียนรู้ Your Ways of Learning คือการแบ่งคอร์สตามรูปแบบการเรียนครับ YourNextU เรียกว่า Blended Learning คือการเรียนรู้แบบผสมผสาน เป็นการมอบประสบการณ์การพัฒนาตัวเองเต็มรูปแบบให้สมาชิก สิ่งที่ Full Access ต่างจากแพ็กเกจอื่นๆ คือ เราจะสามารถเข้าเวิร์กช็อปในห้องเรียน ร่วมกับเพื่อนต่างองค์กร ต่างสายงานอาชีพ ตั้งแต่นักศึกษาไปจนถึงผู้ใหญ่ระดับผู้บริหารกันเลยทีเดียว ส่วน Playlist จะเป็นกลุ่มหลักสูตรที่เรารวบรวมให้ตามหัวข้อที่เกี่ยวข้องกันครับ หากพบปัญหาสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ Official at yournextu หรือโทรมาสอบถามกันก็ได้นะครับ